ทำ cheese board กินกันที่บ้านค่ะ ทั้งหมดนี้หนูทำเองเหมือนกันนะคะเนี่ย
กำลังหั่น
ตัวเองก็หั่นสวยเหมือนกันนะ
ระวังมือนะคะ
องุ่นชัยมัดคัด
อือฮึ โอเค
เดี๋ยวเราจะมาจัดเรียง องุ่นค่ะ องุ่นเยอะมาก คือหนูเรียงไม่ค่อยเป็นนะคะ ดูจากสตรอเบอรี่ก็ได้ ก็จะจัดเรียงตามภาษาพื้นบ้าน ของน้องจอมขวัญ
cheese board เจ้านี้ดูเน้นผลไม้นะคะ
ใช่ค่ะ อร่อย หนูเรียงไม่ค่อยเป็นค่ะ จัดเรียงทำภาษาเด็กน้อย อุ้ย
ดูจากปริมาณความชอบคนทำนะคะ
ชีสอร่อยมาก
ชีสอันนี้เบรกแล้วนะ เพราะว่ากลัวทานไม่หมดค่ะ
ใช่
แต่ผลไม้เยอะมาก
แล้วคนที่เป็นคนแบ่งผลไม้ให้ก็คือ คุณแม่ค่ะ ลูกค้าจัดมาเชฟก็จัดให้ แต่ว่าที่มันดูเยอะเพราะว่าหนูตัดเป็น3ตัด3รอบอะ
ค่ะ แต่แครกเกอร์ใช่ไหมคะระวังมีด
เหลือแครกเกอร์กับ อุ๊ย ว่างจัง
เช็ดกันค่ะเดี๋ยวเปียก
เช็ดกระโปรงไปแล้วค่ะ
นี่ไงเช็ด เช็ดนี่เช็ด
ภูเขาพัง
บ้านน้อยบ้าน
ชีสขาอยู่นิ่งๆนะคะชีส คือขออนุญาต สารภาพตามตรงเลยว่า ลืมล้างมือค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามือหนูสะอาดอยู่แล้ว เราก็จะเรียงให้มันสวยๆ
โอเค5ชิ้นก็พอค่ะเดี๋ยวเขาจะไม่กรอบ พอแล้วแค่นี้พอเลย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสค่ะ
พอแล้วค่ะเดี๋ยวไม่กรอบ
วันนี้หมวยทำหน้าที่แทนพี่หนุ่มกรรชัยค่ะ
โอเค cheese board
อย่างที่ได้เกริ่นไว้
cheese board by น้องเจ้าขวัญ
ในเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะคะว่าโหนกระแสวันนี้เราตามเรื่องความเดือดร้อนของผู้เสียหายค่ะ
น้ำผึ้งหนูคิดว่าไม่ต้องเอาแล้วค่ะ
ไปซื้อบ้านมือสองผ่อนทุกเดือนนะคะแต่สุดท้ายไม่ได้บ้านค่ะ
โอเค ค่ะเดี๋ยวจะชิมของน้องจอมขวัญนะคะ
อย่างเคสหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวหนูขอชิมให้ดูก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ชิมให้ดูค่ะ
ชื่อเรื่องโหดแม่ชื่อเรื่องคือ
เอาทุกอย่างรวมกันกันเลย ขออนุญาตฉีกดีกว่าค่ะ อุ้ย อุ้ย องุ่นตก
เอาใหม่ค่ะ เปื้อนแล้ว หมดเหรอ ทำไมไม่กัดทีละครึ่ง อร่อยไหมคะ ยัมมี่ไหม
ขอประมวลผล
อย่างเคสหนึ่งค่ะ ที่เล่าไปในเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ก็ตั้งใจซื้อบ้านผ่อนมา 50 งวด งวดละ 7,000 บาท สุดท้ายแล้ววันหนึ่งค่ะ ได้รับรู้ว่าบ้านที่เขาผ่อนถูกเอาไปจำนองกับผู้ชายอีกคนหนึ่ง
ยัมมี่ไหมคะ
แล้ว ได้รับหมายศาลบอกว่าจะต้องออกจากบ้าน บ้านคุณถูกยึดแล้ว แล้ว 50 งวดที่ผ่านมาจะทำยังไง
อร่อยอร่อย
ยังมีผู้เสียหายคนอื่นอีกเยอะนะคะ
โอเคบ๊ายบายกันค่ะ
บางคนก็ผ่อนไป
เดี๋ยวมาจะไปทานละ
ได้ปีหนึ่งธนาคารก็มาบอกว่าคุณ
โอเคบ๊ายบาย
ลองทำกันที่บ้านนะคะทำง่ายๆมากๆเลยค่ะ
บุกรุกให้ขนของออกจากบ้าน เรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วมีผู้เสียหายต้องการร้อง
โอเค